ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับวันนี้นะผมจะมาสรุปนะครับปี1เล่มที่ 11.5 นะครับ โฮริกิตะยืนมองตัวเองในกระจกแล้วคิดถึงสิ่งที่ควรทำเรื่องพี่ชายของตัวเองนะครับคะแนนรวมตอนนี้นะครับห้องไอโนโคจิเนี่ยกลับไปเป็นห้อง D อีกครั้งเพราะการสอบพิเศษครั้งสุดท้ายนะที่ปี1เนี่ยแพ้ห้อง A นั่นเองส่วนห้องริวเอ็นนะครับขึ้นมาเป็นห้อง C พัฒนาห้อง B พิธีจบการศึกษาของชั้นปีที่3นะครับโฮริกิตะคนพี่นะโฮริกิตะมานาบุจบในฐานะห้อง A นั่นเองเป้าหมายของนางโมนะก็คือมีแค่ไล่ตามโฮริกิตะคนพี่ไปไม่ได้หวังแพ้ชนะแค่อยากให้เขายอมรับส่วนโรงเรียนนะที่ไม่มีมานาบุแล้วเนี่ยเจ้าตัวกะจะแก้ไขอะไรหลายๆอย่างนะครับทำให้ไม่น่าเบื่อพอเรียนจบแล้วจะไล่ตามโฮริกิตะคนพี่ไปถึงมหาลัยจากนั้นเนี่ยทั้งคู่ก็จับมือกันนะอีกด้านหนึ่งนะครับไอโนโคจิติดต่อกับพ่อของซากายางินะก็คือผอ.เขาพูดถึงเรื่องที่สึกิชิโร่ผอ.คนใหม่เนี่ยแทรกแซงการสอบครั้งที่แล้วพ่อของซากายางินะครับตกลงช่วยและถามว่าถ้าเขาอยู่จนเรียนจบเนี่ยอนาคตอยากจะทำอะไรต่อนะครับอโนโคจิตอบไปว่าคงต้องกลับไปไว้รูมเป็นครูสอนรุ่นต่อไปพร้อมกับบอกว่าอยากใช้ชีวิตที่มีอิสระในช่วงม.ปลายถึงที่สุดพ่อของซากายางินะครับเลยติดต่อคนที่ไว้ใจได้ให้มาให้นะครับก็คือเรียกไปคุยนั่นเองก็คืออาจารย์ประจำชั้นห้อง A มาชิมะกับอาจารย์ประจำชั้นห้อง D ชบาชิระนั่นเองโดยได้นัดมาคุยกันในห้องที่ไม่มีกล้องวงจรปิดระหว่างที่สึกิชิโร่กำลังร่วมพิธีจบการศึกษาอยู่นั่นเองตอนแรกนะครับอาจารย์ประจำชั้นเนี่ยของอนุโคจินะไม่อยากมาเพราะว่าผิดหวังที่อนุโคจิเนี่ยแพ้ซากายางิแต่เมื่อซากายางินะโผล่มาร่วมวงด้วยพร้อมประกาศว่าตนเนี่ยเป็นเพื่อนสมัยเด็กของอนุโคจิจึงทำให้พอเชื่อถือได้นะครับว่าการสอบครั้งล่าสุดเนี่ยมีเรื่องที่ไม่ชอบมาพากลนะโดยหลังจากนี้ไปจะให้พวกอาจารย์เนี่ยช่วยจับตาดูสกิชิโร่ให้แม้ว่าจะไม่ครอบคลุมทั้งหมดก็ตาม หลังจากแยกย้ายกันนะครับฮิราตะเนี่ยมาขอบคุณไอโนโคจิที่ช่วยตัวเองไว้ในเล่มที่11แล้วบอกว่าเรื่องของมิจังเนี่ยฮิราตะไม่ได้มองมิจังแบบคนรักตัวเองนะครับก็ไม่เข้าใจความรักเหมือนกันแต่รับคำตอบของมีจังเนี่ยเป็นแค่เพื่อนนะครับไอโนโคจิเลยเตือนไปว่านั่นจะทำให้มีจังเจ็บปวดฮิราตะนะครับขอเรียกชื่อตัวไอโนโคจินะแล้วเขาก็บอกว่าอยากให้ไอโนโคจิเรียกชื่อตัวเขาเหมือนกันนะครับต่อมานะครับฮิโยริเนี่ยเรียกไอโนโคจิไปเจอกันในวันปิดเทอมฮิโยริเนี่ยขอให้ไอโนโคจิเตือนริวเอ็นนะเรื่องที่ทำอะไรเสี่ยงๆที่ไปวางยาห้อง B นั่นเองนะครับเหตุผลที่มาขอให้ไอโนโคจิช่วยนะครับเพราะว่าเดาได้ว่าคนที่จัดการริวเอ็นนั้นคือไอโนโคจิไอโนโคจินะฝากข้อความถึงริวเอ็นนั่นเองแต่ระหว่างที่ทั้งสองคนคุยกันในคาเฟ่นะโต๊ะข้างๆก็มีอีเคที่กำลังจะสารภาพรักกับชิโนฮาระแต่ด้านหันมาเห็นไอโนโคจิซะก่อนนะครับเลยล่มนั่นเองหลังจากแยกย้ายกับฮิโยรินะครับเคก็เดินมานะพร้อมสีหน้าไม่พอใจแต่ก็โดนไอโนโคจิเนี่ยกวนประสาทจนโมโหแล้วก็เดินจากไป หมดต่อมานะครับระหว่างทางไปห้างนะครับเจอเข้ากับอิบุกิและอิชิสกิซึ่งทั้งคู่เนี่ยเหมือนจะมีนัดคุยแผนกับริวเอ็นนะอิชิสกิเนี่ยขอให้โนโคจิมันร่วมมือกับริวเอ็นเพราะรู้สึกว่าวิธีการของพวกเขาทั้งคู่เนี่ยคล้ายๆกันถ้าร่วมมือกันเนี่ยคงโค่นห้อง A ได้สบายๆแน่นอนนะครับว่าไอโนโคจิมันปฏิเสธอยู่แล้วนะระหว่างเดินไปสถานที่นัดหมายนะครับไอโนโคจิเนี่ยย้อนคิดถึงช่วงแรกๆที่เขาเข้ามาเรียนนะตัวเขาเนี่ยไม่เคยคิดว่าจะสามารถพูดคุยกับนักเรียนห้องอื่นได้อย่างเป็นกันเองแบบนี้แม้เดิมทีนะการสอบหรือการแข่งขันในโรงเรียนเนี่ยหลายต่อหลายครั้งจะปลูกฝังให้นักเรียนเนี่ยมองห้องอื่นเป็นศัตรูก็ตาม อิจิโนเซะนะครับเรียกโฮริกิตะกับไอโนโคจิไปคุยเรื่องการเป็นพันธมิตรกันต่อในปีที่ 2 แต่โฮริกิตะนั้นปฏิเสธนะครับเพราะการจะขึ้นเป็นห้อง A เนี่ยยังไงสักวันก็ได้ตีกันอยู่แล้วนะครับเธอบอกว่าเธออยากให้อิจิโนเซะเนี่ยมองเธอเป็นคู่แข่งคนหนึ่งและระหว่างที่คุยกันนั้นนะโฮริกิตะก็รู้แล้วนะครับว่าห้องเธอเนี่ยที่ต้องแข่งกับห้อง A เนี่ยต้นเหตุมาจากไอคนที่นั่งข้างๆนะก็คือไอโนโคจิแม้ว่าจะนึกเคืองที่ไอโนโคจิเนี่ยไม่บอกอะไรเธอเลยแต่ก็ตามน้ำไปเพราะว่าไม่อยากให้อิจิโนเซะรู้หลังจากแยกย้ายกับอิจิโนเซะแล้วนะครับแม้ไอโนโคจิจะเห็นอิจิโนเซะเนี่ยนั่งเศร้าอยู่คนเดียวแต่ก็ปล่อยทิ้งไว้แล้วเดินจากไปโฮริกิตะนะครับที่แคลงใจเรื่องความสามารถของไอโนโคจิจากผลสอบเล่มก่อนเลยตกลงว่าสอบข้อเขียนครั้งหน้าเนี่ยจะขอดูความสามารถที่แท้จริงของเขาไอโนโคจิตกลงนะโดยเสนอว่าการสอบข้อเขียนครั้งแรกของปีที่2เนี่ยให้โฮริกิตะเลือกหนึ่งวิชาวิชาไหนก็ได้จะบอกวิชาก่อนสอบก็ได้ถ้าโฮริกิตะแพ้เนี่ยไอโนโคจิขออะไรก็ได้หนึ่งอย่างแต่ถ้าโฮริกิตะชนะนะครับเธอเนี่ยขอให้ไอโนโคจิเนี่ยใช้ความสามารถในการช่วยเหลือห้อง หลังจากนั้นนะครับไอโนโคจิได้มาเจอกับริวเอ็นเพราะได้รับข้อความที่ฝากไว้กับฮิโยริแล้วริวเอ็นนะครับเคืองนะที่ดันมาบอกเขาว่าถ้าเป็นไอโนโคจิเนี่ยแผนแบบนั้นเนี่ยทำได้ดีกว่าคืออันนี้เป็นข้อความที่ไอโนโคจิฝากไปนะไอโนโคจิถือโอกาสชี้ข้อบกพร่องให้เห็นนะครับริวเอ็นก็ยอมรับและจู่ๆเนี่ยริวเอ็นก็แอบโจมตีไอโนโคจิในมุมอับแต่ก็ล้มเหลวอยู่แล้วนะครับและบ่นออกมาว่าแกมีตาอยู่ข้างหลังหรือไงจากนั้นนะครับก็คุยกันพักหนึ่งริวเอ็นประกาศนะครับว่าตัวเองเนี่ยจะเป็นคนทำให้ไอโนโคจิโดนไล่ออกเองส่วนไอโนโคจินะตอบกลับไปว่าถ้าโดนริวเอ็นไล่ออกเนี่ยก็น่าสนุกดีเหมือนกันหลังจากแยกกับไอโนโคจินะครับริวเอ็นก็พบกับคันสกิห้อง B และฮาชิโมโตะห้อง A นะครับโดยบังเอิญในห้องน้ำนั่นเองก็คือยืนอยู่ที่โถกัน3คนนะเรียงแถวเลยนะครับคันสกินะบอกว่าห้อง B เนี่ยจะไม่ยอมให้กับแผนชั่วของริวเอ็นอีกต่อไปคันสกิโทษว่าเป็นเพราะอิจิโนเซะเนี่ยอ่อนแอเกินไปนะครับส่วนริวเอ็นนะครับก็ยอมรับนะครับว่าแผนแบบนั้นเนี่ยดูเป็นลูกกระจอกเพิ่งโดนไอโนโคจิขิงมานั่นเองนะครับแล้วสวนกลับไปว่าจะวางแผนช่วยดีกว่านี้ตัดกลับมาที่ฝั่งของไอโนโคจิที่กำลังจะกลับหอนะครับแต่ฝนเนี่ยตกหนักมากเขานะครับเจอเข้ากับอิจิโนเซะนะที่ยืนตากฝนอยู่เลยเข้าไปทักแต่อิจิโนเซะนะครับบอกว่าอยากอยู่คนเดียวไอโนโคจินะครับพับร่มนะแล้วบอกว่าจะยืนตากฝนด้วยอิจิโนเซะนะครับบ่นว่าเขาขี้โกงเพราะเหมือนรู้ว่าเธอไม่มีทางปล่อยให้เขายืนตากฝนเป็นหวัดแน่นอนสุดท้ายนะครับเธอเลยยอมกลับพอถึงหน้าหอพักนะอิจิโนเซะเนี่ยขอตากฝนอีกสักพักเพราะไม่อยากอยู่คนเดียวในห้องกลัวจะคิดมากนั่นเองนะครับไอโนโคจิเลยชวนเธอไปที่ห้องนะครับอิจิโนเซะนะครับโทษตัวเองเนี่ยที่นำห้อง B ได้ไม่ดีพอและไม่อยากให้คนอื่นเห็นตัวเองที่อ่อนแอนะแต่พอมาอยู่ต่อหน้าไอโนโคจิกลับแสดงด้านอ่อนแอให้เห็นได้ไอโนโคจิรับฟังเธอนะพร้อมลูบแก้มของอิจิโนเซะและสัญญาว่าอีก1ปีให้หลังเนี่ยมาเจอกันที่ห้องเขาอีกครั้งเมื่อถึงเวลานั้นนะครับเขาเนี่ยจะสารภาพเรื่องที่อยากจะพูดในวันนี้ให้ฟังอิจิโนเซะนะยิ้มและให้คำมั่นสัญญาพร้อมสัญญาว่าจะสู้ต่อไปจนถึงปีหน้า วันที่โฮริกิตะมานาบุจะต้องจากไปจากโรงเรียนแล้วคนที่มาส่งนะฮะคือคนเดียวนั่นเองก็คือไอโนโคจิส่วนคนน้องนะโฮริกิตะเนี่ยที่เขาฝากข้อความให้มาหานั้นกลับยังไม่มาทั้งคู่นั้นเลยคุยเรื่องอนาคตแล้วมานาบุนะครับก็พูดว่าอยากให้ไอโนโคจิเนี่ยเป็นคนที่อยู่ในจิตใจของนักเรียนหลายๆคนจะจบหรือไม่จบก็ได้ไอโนโคจินะรับคำตอบแล้วบอกว่าจะเอาไปคิดดู ตอนนี้นะครับรถจะออกแล้วนะโฮริกิตะมาถึงพอดี สิ่งที่ไม่คาดคิดนะคือโฮริกิตะเนี่ยตัดผมสั้นมา พร้อมกับบอกว่าจะเลิกเดินตามรอยพี่ชายและใช้ชีวิตในแบบที่ตัวเองต้องการนั่นเองโฮริกิตะคนพี่หรือโฮริกิตะมานาบุนะครับเห็นแบบนี้เลยขอโทษทั้งหมดที่ทำไปรวมถึงนะครับยอมรับในตัวน้องสาวแล้วนั่นเอง หลังจากแยกจากกันนะครับโฮริกิตะเนี่ยขอแยกไปคนเดียวแต่ไอโนโคจิตามไปเพราะรู้ว่าจะร้องไห้นั่นเองที่ต้องแยกจากพี่ชายไอโนโคจินะเฝ้าดูจนกระทั่งโฮริกิตะเนี่ยร้องไห้เสร็จโฮริกิตะยอมรับนะครับว่าดีแล้วที่คนเห็นเนี่ยคือไอโนโคจิไอโนโคจินะเลยเสนอว่าถ้าตัวเองชนะเดิมพันเนี่ยจะให้โฮริกิตะเข้าสภานักเรียนและสารภาพเรื่องแผนที่จะไล่คุชิดะออกรวมไปถึงนะครับข้อตกลงกับคุชิดะเล่มที่10แล้วเขาบอกว่าเขาจะยกเลิกเรื่องแผนไล่คุชิดะออกและปล่อยให้เป็นหน้าที่ของโฮริกิตะที่หาทางเอาเอง ตัดมาที่มัตสึชิตะจิอากินะครับเธอเนี่ยเดินในทางที่ง่ายเสมอเพราะฐานะทางบ้านเนี่ยหน้าตารวมไปถึงความสามารถเนี่ยแต่พอเข้าม.ปลายนะครับกลับต้องอยู่ห้องดีและตลอด1ปีที่ผ่านมาเนี่ยเธอก็เก็บความสามารถไว้เพราะไม่อยากให้ตัวเองเด่นแต่ตอนนี้นะครับเธอคิดว่าเธออยากจบการศึกษาในฐานะห้อง A เธอเริ่มมองคนในห้องนะที่พอจะสู้กับห้อง A ได้และเริ่มสงสัยในตัวไอโนโคจิว่าแอบเก็บงำความสามารถไว้รวมไปถึงความสัมพันธ์กับเคด้วยวันหนึ่งนะครับมัตสึชิตะเนี่ยเลยแอบสะกดรอยตามไอโนโคจิไอโนโคจินั้นรู้ตัวตั้งแต่แรกแล้วและเห็นไอโนโคจินั้นคุยกับผอ.คนใหม่ซึกิชิโร่ซึกิชิโร่นะคุยกับเขานะเรื่องที่จะให้เขากลับไป White Room แต่ไอโนโคจินั้นไม่ยอมสุดท้ายนะครับซึกิชิโร่เนี่ยเลยขอเล่นเกมโดยปีหน้านั้นจะมีเด็กจาก White Room เข้ามาเรียนที่นี่ถ้าไอโนโคจิรู้ว่าเป็นใครนะครับก็ชนะกลับมาที่มัตสึชิตะนะที่สะกดรอยตามไอโนโคจิมาแต่โดนไอโนโคจิเนี่ยเดินมาดักทางมัตสึชิตะนะพยายามพูดล่อลวงให้ไอโนโคจิตอบคำถามเรื่องความสามารถแต่ก็โดนซ้อนแผนอีกทีนะพูดจาคลุมเครือนะจนสุดท้ายไม่ได้อะไรไปเลยและได้ข้อมูลผิดๆไปด้วยซ้ำก่อนที่จะแยกกันนะครับมัตสึชิตะเนี่ยถามเขาเรื่องความสัมพันธ์กับเคเพราะสังเกตว่าหลังจากเลิกกับฮิราตะเนี่ยเคมักแอบมองไอโนโคจิบ่อยๆไอโนโคจิตอบกลับไปว่าตัวเองเนี่ยสารภาพรักกับเคหลังเลิกกับฮิราตะแต่เขาไม่ได้บอกนะว่าผลเป็นยังไงมัตสึชิตะเนี่ยเลยเข้าใจผิดไปทั้งแบบนั้นบทสุดท้ายนะครับไอโนโคจิเรียกเคมาที่ห้องกวนประสาทจนเคโมโหนะสักพักนะเคถามว่ารู้จักกับฮิโยริได้ยังไงไอโนโคจิบอกว่าแค่เพื่อนที่มีรสนิยมเดียวกันเคเลยยิ่งโมโหนะครับเพราะไอโนโคจินั้นเรียกชื่อฮิโยริด้วยชื่อตัวด้วยนะครับไม่ใช่นามสกุลนั่นเองแต่ไอโนโคจินะสารภาพว่าต้องการให้เคนะเห็นแล้วหึงนั่นเองระหว่างคุยกันนะจู่ๆไอโนโคจิก็สารภาพรักกับเคและขอคบกันเคตอบตกลงนะแต่ในใจของไอโนโคจิสงสัยว่าตัวเองเนี่ยทำหน้าอย่างไรตอนสารภาพรักเขาหวังว่าตัวเองนะครับจะให้ความสัมพันธ์กับเคโดยไม่คิดว่าเคเป็นหนังสือเล่มหนึ่งที่อ่านจบแล้วจะหมดคุณค่าไอโนโคจินะดึงเคเข้ามาใกล้ๆนะตอนแรกเคนึกว่าจะโดนจูบนะครับแต่ว่าไอโนโคจิแค่กอดเฉยๆแล้วก็ไอโนโคจินั้นรู้สึกสนุกนะครับกับการที่ได้เห็นคนรอบข้างเติบโตทั้งห้องตัวเองและห้องอื่นด้วยไอโนโคจิเลยมีความคิดที่จะชี้นำนะครับให้คนรอบข้างเนี่ยเติบโตขึ้นเรื่อยๆเรื่องที่สารภาพรักกับเคด้วยส่วนหนึ่งเป็นเพราะไอโนโคจิเนี่ยคิดว่าเป็นสิ่งจำเป็นที่จะให้เคเนี่ยเติบโตขึ้นไป ก็จบไปแล้วนะครับสำหรับสรุปนะครับปี1เล่มที่ 11.5 นะครับก็ถ้าผิดพลาดประการใดขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับถ้าใครชอบนะฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีครับ